การทาสีกันลื่น Cold Plastic มีขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การทำความสะอาดและเตรียมพื้นผิว โดยการขัดด้วยเครื่องขัดพื้นขนาดใหญ่ และดูดฝุ่นให้สะอาดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้การทาสีชั้นแรกยึดเกาะกับพื้นได้ดี ขั้นตอนที่ สอง การทาสีชั้นแรกด้วยการผสมสี Cold Plastic Part A กับสารเร่งแข็ง Part B ในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ใช้เครื่องปั่นผสมเข้าให้เป็นเนื้อเดียวกัน และนำสีที่ผสมแล้วทาที่พื้นผิวให้หมดภายใน สิบห้า นาที เพื่อไม่ให้สีแข็งตัว ขั้นตอนที่ สาม ใช้เคียงฉาบปาดสีชั้นแรกให้เรียบเท่าๆกัน และทิ้งไว้อย่างน้อย หก ชั่วโมง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้สีชั้นแรกยึดเกาะกับพื้นผิวได้ดี ขั้นตอนที่ สี่ การเตรียมพื้นผิวเพื่อทาสีชั้นที่ สอง จำเป็นต้องขัดพื้นผิวของสีชั้นแรกด้วยเครื่องขัดขนาดเล็ก แล้วดูดฝุ่นให้สะอาดก่อน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะของสีชั้นแรกและสีชั้นที่ สอง ขั้นตอนที่ ห้า การทาสีชั้นที่ สอง ด้วยการนำทรายบดละเอียดพิเศษ ผสมกับสี Cold Plastic เพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้เนื้อสีมีความหยาบและเพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะระหว่างสีทั้งสองชั้น ทั้งยังเป็นการยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานมากขึ้น โดยให้ทาสีให้หมดถังภายใน สิบห้า นาที เพื่อไม่ให้สีแข็งตัว ขั้นตอนที่ หก ใช้เคียงฉาบปาดสีชั้นที่ สอง ให้เรียบเท่าๆกัน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้สีชั้นที่ สอง ยึดเกาะกับพื้นผิวสีชั้นแรกได้ดี ขั้นตอนที่ เจ็ด ใช้ลูกกลิ้งกลิ้งบนพื้นสีไปทางเดียวในทันที เพื่อสร้างรอยหยักให้พื้นสีทำให้มีประสิทธิภาพในการกันลื่นได้อย่างดีเยี่ยม และทิ้งไว้อย่างน้อย หก ชั่วโมง ให้สีแห้งสนิท ก็สามารถพร้อมใช้งานได้เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักรักษาความปลอดภัย
สามารถคลิกลิงก์ใต้โพสต์นี้ได้เลย หรือเข้าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท traffic thai ดอท คอม ได้นะคะ